ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำ Hygiene Expert Wash
เรื่องนี้ไปดูแมวเลี้ยงแสนรักกับเรื่องลับที่ต้องรู้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัฐาตะเพียนทอง เจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดอ่างทอง รับแจ้งจากประชาชน
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง อ้าวมาทำไมหน้าตาตื่นกันใหญ่เลย อ๋อบ้านนี้เขาขังแมวไว้ในกรงครับอ้าวขังแมวไว้ในกรงแล้วจะตกใจมาดูอะไรกันล่ะก็เมื่อวานขังแมวไว้แต่ตอนเช้าเปิดมาแมวมันกลายร่างอ่ะกลายร่างเป็นอะไรอ่ะกลายร่างเป็นไอเนี่ย ดูเนี่ย โอ้ ยตายแล้วอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่ากลายร่างเขาเรียกว่าแมวโดนงูกิน โอ้โห เจ้าของบ้านหวังดีจับแมวใส่กรงนี้กันยุงกัดพอเช้ามาดูชัดๆยุงไม่ได้กัดโดนงูรัดเขมือบแทนโอ้ยน่าสงสารจริงๆ ก็เลยต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาจัดการเสร็จเลยงูมาแกออกมาไปกินแมวเขาทำไมฮะโอ้พี่ใจเย็นๆใจเย็นๆแมวมันกลายร่างแมวมันกลายร่างกลายร่างที่ไหนเราแกเขมือบมันเข้าไปอ่ะ มันนี่โอ้พี่ไหนไหนแมวมันก็เรียบร้อยไปแล้วพี่ก็ปล่อยผมไปเถอะไม่ต้องพูดมากคายของกลางออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้โหคุณผู้ชมครับมันคายออกมาแล้วครับ โอ้ยดูครับนี่ครับโอ้โห ขาวมาก่อนเลยโอ้ยดูครับออกมาหนึ่งตัวแล้วแล้วไม่ได้กินตัวเดียวนะกินรวบสองตัวเลยโอ้โห ไอ้งูเอ้ย มันกลายร่างสองตัวรวมกันอ่ะไม่ต้องพูดเนี่ยพอคายแล้วก็โดนเขาจับโทษฐานที่มาไม่ได้รับเชิญแถมไปกินแมวเขาอีกแกจะเลื้อยมาทำไมเนี่ย
เลื้อยมาทำไมใครเชิญไม่ทราบ เลื้อยมานับหน้าไม่ทราบใครเชิญมา เป็นงูทำไมไม่อยู่ในพงหญ้าเลื้อยไปเลื้อยมาลงถุงผ้าโล่งใจ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเด่นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
งูเหลือมเข้าไปกินแมวสองตัวซึ่งกำลังน่ารัก งูนั้นก็ได้ขย้อนคายเหยื่อออกมาเป็นแมวสองตัว ก็เลยนำงูนั้นมาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แมวตายหมดแล้ว คุณเจ้าของแมวจะเลี้ยงงูแทนดีไหม
ขอขอบคุณคุณรัฐาตะเพียนทองเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทองเรื่องงูเหลือมกินแมวสองตัว
เรื่องนี้ไปดูการรักษาด้วยแพทย์แผนไทยที่ร้อนแรงที่สุด
สวัสดีค่ะ หมอขนุนนะคะ จังหวัดพะเยาค่ะ โดยคลินิกของเรานะคะ มีการให้บริการรักษาค่ะ ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยค่ะ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นี่คือคลินิกแพทย์แผนไทยใครป่วยไข้มารักษาปวดหัวปวดตาปวดท้องมาก็รักษาด้วยสมุนไพร รักษายังไง
เป็นไงบ้าง
นี่ไงจุดไฟเผาท้องซะเลยว้ายอะไรเนี่ยเผาจริงเหรอเฮ้ยมันดุไปเปล่า
โอ้โหแรงขึ้น
ดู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 คนโดนเผายังนอนยิ้มอยู่เลยอ่ะเฮ้ยมันอะไรเนี่ย
ครั้งที่สี่ที่สุกเลย ใส่ไฟฮะ ครั้งที่สี่ชั่วโมง
ทำไมทำอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคาดว่าที่สี่คงจะเป็นสีฟ้านะ
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยไฟลุกโชติช่วง
นี่เป็นไง
อ๋อก่อนที่จะเผาเขาก็เอาสมุนไพรมาวางที่หน้าท้องก่อนแล้วก็เติมผงชูรสน้ำตาลน้ำส้มนิดหน่อยว้ายไม่ใช่เติมสมุนไพรให้ครบแล้วก็เอาผ้ามาวางทับอย่างนี้
อุ่นไหม ใส่หมดเลยเหรอ
แล้วก็จุดไฟเผา อ๋อเผาสมุนไพรไม่ใช่เผาหน้าท้องดูไฟลุกเลยแหมนอนยิ้มสบายเชียว
สี่คงจะเป็นสีฟ้านะ นี่เป็นไงบ้างตรงนี้เป็นไงบ้าง อุ่นไหม
โอ้เสร็จแล้วเหรอใช้ไฟเผารักษาแปลกจริงๆ แปลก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 เฮ้ยแปลกแปลกเฮ้ยแปลกเฮ้ยแปลกเฮ้ยแปลก แปลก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 เฮ้ยแปลกแปลกเฮ้ยแปลกเฮ้ยแปลกเฮ้ยแปลก แปลกแปลกเนี่ย ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
มีการเผายาสมุนไพรค่ะ สมุนไพรที่เราใช้นะคะ ก็จะใช้จำพวกสมุนไพรรสร้อนค่ะ เป็นการเผายาท้องนะคะ รักษาพวกคนที่มีอาการท้องป่องค่ะ คือท้องอืดอาหารไม่ย่อยนะคะ หรือว่าท้องอืดท้องเฟ้อค่ะ มีลมในช่องท้องมากค่ะ ให้การรักษาโดยการเผายาสมุนไพรที่ท้องค่ะ
เอาเป็นการรักษาที่แปลกที่สุดที่เคยเห็นมาจริงๆนะ
ขอขอบคุณคุณปริยนุชชุ่มวงคลินิกการแพทย์แผนไทยจังหวัดพะเยาเรื่องเผาสมุนไพรรักษาโรค
เรื่องนี้ไปดูการจัดการแบบเบ็ดเสร็จเมื่อสามีเมากลับบ้าน
สวัสดีครับ ผมนายไพศาลด้วงชนา ผมได้ไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนมา พอมาถึงบ้าน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงอ้าวอะไรกันนี่บ้านหลังนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมดึกดึกดื่นดื่นมันนอนมึนๆอยู่หน้าประตูเออก็เมาเลยไปกินกับเพื่อนมาเมียไม่ให้เข้าบ้านอ้าวนี่เมียออกมาแล้วอะไรเหรอเมียจ๋า นี่หมุนตัวโชว์สักนิดพี่ไม่ได้เมาอย่าไล่พี่ออกนอกบ้านเลยขอพี่เข้าบ้านเถอะนี่โค้งตัวยิ่งกว่าการ์ตูนญี่ปุ่นอีกนะเหรอนี่ไง โอ้โหคุณผู้ชมครับ อุตส่าห์โค้งนึกว่าจะได้อะไรที่แท้ได้มาหนึ่งผัวเนี่ยที่รักนี่ถึงกับตบกันเลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นขอโทษอีกครั้งนะครับขอเข้าบ้านหน่อยได้ไหมครับไม่ได้ตัวเหม็นๆเงี้ยนอนบนเก้าอี้ข้างนอกนี่แหละไม่เอาอะขอนอนในบ้านนะเมาอย่างนี้จะนอนได้ไง นอนได้สิจ้ะที่รักไม่รู้ละจังหวะที่เผลอเข้าละที่เผลอเหรอ นี่นะอีกผัวหนึ่งไม่เป็นไรจะขอได้เข้าเหอะกี่ผัวก็ได้ เออได้เข้าบ้านแล้วสบายใจ บ้านคือวิมานของเราโอ้ยโดนโอ้ยอย่าผลักพี่สิจ๊ะไม่ได้ผลักถีบนี่แน่เอาไปอีกผัวหนึ่งโอ้ยนี่นี่โอ้ยเอาเลยเอาเต็มที่เลยเมียจ๋า เอาเต็มที่ขอให้นอนในบ้าน โอ้ยอยู่ข้างนอกว่าโดนหนักแล้วข้างในกลับไม่แคล้วโดนหนักกว่ากลับไปนอนข้างนอกดีกว่ามาโอ้ไม่เป็นไรหรอกจ้าพี่รักเมีย ผัวเมียตีกันยิ่งรักตีกันด้วยรักคนปลีผัวเมียตีกันทั้งปีลูกดกลูกดีตีกันลันเลย ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เรียกให้ภรรยาเปิดประตูก็เห็นว่าผมเมาผมก็เลยโค้งคำนับขอโทษเขาไปหนึ่งทีเขายังไม่พอใจเขาก็ตบผมมาหนึ่งทีแล้วก็ให้ผมเข้าบ้านหลังจากนั้นก็ตามคลิปเลยครับแต่สุดท้ายเราก็ดีกันนะครับแล้วเขาก็ให้อภัยผม
ที่เมียถีบก็ถีบเพราะรักเหมือนกันนะเมียกล่าว
ขอขอบคุณคุณไพศาลด้วงชาวนากรุงเทพมหานครเรื่อง เมาแฟนไม่ให้เข้าบ้าน
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูต่อครับ
รายการคดีเด็ดขอเชิญร่วมส่งโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์ โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุดพร้อมเหตุผลมาที่ตู้ปนสองปนสบึงทองหลางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สอง หรือทาง เฟซบุ๊ก ติดตามกติกาการโหวตได้ที่ เฟซบุ๊ก รายการคดีเด็ดพร้อมลุ้นรับของที่ระลึกในช่วงท้ายรายการ